สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของความรักค่ะ ในคลิปนี้นะคะ รักแท้นะคะ ที่มีดวงจิตวิญญาณศีลเสมอกันกับคุณนะคะ เขาคนนั้นเป็นใคร ก่อนอื่นเลยก็ต้องทำสมาธิกับไพ่สำหรับนี้ก่อนนะคะ Whisper of Love เรามาดูซิว่า สิ่งที่ไพ่จะกำลังจะบอกนะคะ คุณรอคอยใคร คุณรู้สึกเติมเต็มอะไร ใครกำลังจะเข้ามาเป็นดวงจิตวิญญาณที่ศีลเสมอกันกับคุณ ทำสมาธิค่ะ สูดลมหายใจเข้าออก 2-3 ครั้งนะคะ ปล่อยจิตใจให้ว่างๆเบาสบาย หรือรู้สึกว่าดึงดูดหรือว่ารอคอยใคร ก็หลับตาถามไพ่ได้เลยนะคะ ขอพลังงานชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยค่ะ ชาวราศีมังกร ผู้ที่มีนะคะ ดวงจิตวิญญาณศีลเสมอกันกับคุณค่ะ รักแท้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ หมายเลข 50 ค่ะ ราศีมังกร Consider your foundation หมายเลข 7 ค่ะ ราศีมังกร สวยงามมากๆเลยนะคะ เขาคนนั้นเป็นคนที่ มันมีความผูกพันกันมาอยู่แล้วนะคะ Look at how commitment you are to love ลองจินตนาการค่ะ ลองรู้สึก คุณรู้สึกคุณสัมผัสได้ค่ะ ชาวราศีมังกร จินตนาการความรู้สึก ความรักที่มีความผูกพันจริงๆนะคะ นี่คือบ้าน นี่คือความอุดมสมบูรณ์ความสุขนะคะ ความมั่งคั่ง ความ abundance แสงสว่างในชีวิตคู่ รักแท้นะคะ เขาจะเข้ามาเป็น คนที่ให้แสงสว่างในชีวิตของคุณ เข้ามาสร้างความอบอุ่น เข้ามาสร้างบ้าน เข้ามาสร้างความเชื่อใจระหว่างความสัมพันธ์ รักแท้ที่อยู่ด้วยกันค่ะ เข้าใจ ไว้ใจ เชื่อใจ จิตวิญญาณที่มีความรู้สึกผูกพัน ผูกพันลึกซึ้ง อยากเทคแคร์ อยากดูแล คนรักความรักได้เป็นอย่างดี และเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าความรักของเขานั้นมีจริง เขาจะแสดงให้คุณได้รู้ว่าความรักจากเขาเท่านั้นคือรักแท้สวยงามนะคะ เป็นรักที่มีจิตวิญญาณศีลเสมอกันในความผูกพันรอคอยด้วยความเชื่อมั่นของกันและกัน เขาจะแสดงความรู้สึกจากจิตวิญญาณของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลการเทคแคร์ปกปิดไม่ได้เลย เพราะว่าคุณจะรับรู้ได้จากสิ่งที่เขากระทำ คำพูด วาจาระยะทางทุกสิ่งทุกอย่างพิสูจน์ระหว่างคุณและเขา สร้างด้วยกัน เขาเรียกว่าการสร้างการปลูก ต้นไม้แห่งรักด้วยกันนั่นเอง แล้วก็เป็นคนที่คุณและเขาค่ะ มีการเชื่อมโยงทางความรู้สึกและจิตวิญญาณที่ส่งเสริมนะคะ เรื่องของการตื่นรู้ การเข้าใจกันและกัน การใช้ชีวิต การ เดินหน้าสู่ หนทางแสงสว่างในชีวิต แสงสว่างในบั้นปลายชีวิต แสงสว่างในวันสุดท้าย หรือแสงสว่างในวันที่คุณและเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วนั่นเอง เป็นพลังงานที่มีความอบอุ่นนะคะ มีแต่แสงสว่างไปหมดเลย เห็นไหมคะ อบอุ่นความ abundance ในทุกๆเรื่อง ผูกพัน รอคอยกันอย่างลึกซึ้ง มันเป็นความรักความรู้สึกผูกพันที่ลึกซึ้งมากๆ และ เมื่อคุณโฟกัสกับตัวเองนะคะ เมื่อคุณโฟกัสตัวเอง คุณรักตัวเองอย่างแท้จริง รักตัวเองแบบว่ารู้ว่าคุณขาดอะไร รู้ว่าตัวเองขาดอะไร รู้ว่า คุณค้นหาตัวเองเจอไหมหรือยังไม่เจอ คำถามทุกๆสิ่งทุกอย่างมันสะท้อนให้คุณได้เห็นคนคนนั้นของคุณด้วยเช่นกัน มันอาจจะไม่ได้เป็นซะทีเดียว มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยซะทีเดียว แต่มันคือการฝึกฝนการเรียนรู้ในตัวเอง แล้วก็ได้รู้จักกับอีก ดวงจิตวิญญาณนะคะ อีก หนึ่งดวงของคุณนั่นเองนะคะ ที่มีศีลเสมอกันนั่นเอง เมื่อคุณเข้าใจตัวเองและเติมเต็มตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะได้รับรู้ เข้าใจแล้วก็เห็น บางสิ่งบางอย่างในตนของเขา คุณและเขาจะสอนนะคะ สอนกันและกันในความผูกพัน สอนกันและกันในการปฏิบัติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติในเรื่องของการเทคแคร์การดูแล ความเข้าใจโลก การเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกาย ทุกสิ่งทุกอย่างของความเป็นจริงบนโลกใบนี้นั่นเองนะคะ พากันและกันสู่อ้อมกอดอันอบอุ่น อบอวลไปด้วยความโรแมนติกของความรัก และก็เป็นบ้านที่แสนอบอุ่นที่คุณเคยรู้สึกแล้วก็สัมผัสมาก่อนค่ะ ชาวราศีมังกร เพราะนั้นคุณจะเจอคู่ที่มีความรู้สึกแตกต่างจากคุณมากๆ จิตวิญญาณของเขาและของคุณนะคะ โตกว่าวัย เขาเรียกว่ามาปลุกให้คุณตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ตื่นในเรื่องของความเข้าใจ รักโลภโกรธหลง ตื่นให้รู้ว่าความเข้าใจว่ารักแท้นั้นเป็นอย่างไร ส่งเสริมกันอย่างไร เข้าใจกันอย่างไรนะคะ สวยงามมากๆเลย เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อจริงๆ แม้ว่าคุณจะแตกต่างกันยังไงก็ตาม แม้ว่าเขาจะมาอีกโลกหนึ่ง <laughs> มาอีกประเทศหนึ่งแตกต่างกันยังไงก็ตาม แต่จำกันได้ด้วยจิตวิญญาณที่มีศีล เสมอกันนะคะ แล้วก็เคมีแรงดึงดูดในความสัมพันธ์ของกันและกันนะคะ เป็นสีเดียวกัน เห็นไหมคะว่าเป็นสีเดียวกันเลยนะคะ ถึงแม้จะแตกต่างกัน แต่มีความเป็นสีพื้น แล้วก็ไลฟ์สไตล์รสนิยมที่เป็นไปทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึกนะคะ มองตาก็รู้ใจ รู้สึกสัมผัสบางสิ่งบางอย่างได้ ของเขาหรือเธอคนนั้น เพราะว่าเป็นรักแท้ที่รักเดียวใจเดียวนะคะ รักแท้ที่ให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกัน ขอพลังงานชาวราศีมังกรค่ะ รักแท้ของชาวราศีมังกร รักแท้ของชาวราศีมังกรนะคะ ที่มีดวงจิตวิญญาณศีลเสมอกันกับชาวราศีมังกร รักแท้ที่มีดวงจิตวิญญาณศีลเสมอกันกับชาวราศีมังกร 7 เหรียญความมั่นคงนะคะ ความ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เป็นคนที่มีเหตุและผลนะคะจะทำอะไรคืออึดแล้วก็อดทนกับสิ่งที่รอคอยได้ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง อาจจะดูธรรมดาธรรมดาสมถะสมถะ แต่มีความเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบ และทำอะไรคิดประมวลผลก่อนนะคะ คืออาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ธรรมดาจริงๆ อาจจะมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองแหละ แต่เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าขาดตลอดเวลา คือต้องสร้างตัวเองตลอดเวลา แล้วก็อดใจรออะไรที่มีคุณค่าได้ เป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่ดู ทำอะไรมีเหตุและผล มีการวางแผนค่ะ เพราะว่ามันคือการ คิดคำนวณต่างๆออกมาด้วยหลักการ แล้วก็เหตุและผล มีความรับผิดชอบหนักแน่นพอในสิ่งที่ทำ แล้วก็พยายามมากพอที่จะได้สร้างให้เป็นความอุดมสมบูรณ์ความ abundance เพราะฉะนั้นคุณจะเจอใครที่เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ รักแท้ที่มีดวงจิตวิญญาณ 6 ดาบนะคะ ไพ่กำลังพยายามที่จะออกมาบอกว่า คุณจะได้เจอรักแท้ที่ไม่ทิ้งกันคุณกับคุณ ไม่ทิ้งไม่ทอดทิ้ง สามารถดูแลปกป้องคุณได้ ปกป้องคุณ ผู้ชายมีความปกป้อง อยาก take care อยากดูแลปกป้องฝ่ายหญิง แต่ฝ่ายหญิงของเราก็จะเป็นเรื่องของการดูแลนะคะ การดูแลใส่ใจนะคะ ในฝ่ายชายนั่นเอง เพราะฉะนั้นเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณและเขาจะคลิกแล้วก็ลงตัวช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แม้ยามทุกข์ แม้ยามลำบาก แม้อยู่ไกลก็อดทนอดใจรอเพื่อที่จะได้มาอยู่ด้วยกัน เพื่อที่จะได้สร้างเนื้อสร้างตัวมีลูกด้วยกันนะคะ 3 พ่อแม่ลูกหรือว่า 4 คนนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะมีลูก 2 ลูก 1 คนนั่นเอง เขาเรียกว่าเป็นคู่แท้คู่ชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าสุขหรือว่าลำบากอะไร ก็คือ พยุงแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ไม่มีบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เป็นความรักที่รื่นรม ความรักที่โรแมนติก แล้วก็คอมมิตเมนต์นั่นเองนะคะ รักแท้ของชาวราศีมังกรที่มีดวงจิตวิญญาณศีลเสมอกันค่ะ ราชาเหรียญ โอ้โห มังกรจริงๆค่ะ มังกรด้วยมังกรแบบสง่างามมากๆเลยนะคะ ราชาเหรียญ King of Pentacles นั่นก็คือคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คุณอาจจะได้คนที่เขามั่งคั่งร่ำรวยเป็นระดับ CEO อสังหาผู้บริหารนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานทำเงินคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในการลงทุนการจัดการการตลาดการวางแผนนะคะ มีความเป็นผู้นำแล้วก็ระดับ CEO ผู้นำด้วยแบบนี้ด้วยเช่นกัน หรือว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้น แต่เขามีความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขในตัวเอง ไม่พึ่งพาความสุขจากบุคคลอื่นนะคะ สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง เก็บหอมรอมริบค่ะ รักเดียวใจเดียว ไม่หวือหวาแต่มั่นคง แล้วก็มั่งคั่งในทุกๆเรื่อง และสามารถดูแล support คุณได้ทุกเรื่อง และไม่มองหาความสัมพันธ์แบบเล่นๆ มีความจริงจังทุ่มเทนะคะ ชอบความไว้ใจชอบความเชื่อใจ ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง คือคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้ให้เกียรติคุณมากๆ และเขาก็ต้องการคนที่ให้เกียรติ แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกัน เขาเรียกว่าเป็นคนที่รักแท้และก็รักเดียวใจเดียวเหมือนกัน อาจจะเป็นความรักที่ดู ไม่หวือหวาจริงๆ ไม่มีอะไรโรแมนติกเลย แต่มั่นคงจริงๆนะคะ มั่นคงทั้งกายและใจ คำพูดวาจาระยะทางการกระทำและเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์รสนิยม เรียบหรูดูดีมีเสน่ห์ friendly มีเหตุและผลสูงนะคะ เป็นคนมีเหตุผลสูง เพราะว่าด้วยความเป็นผู้ใหญ่ ด้วยความใจเย็น ด้วยความอดทน ด้วยความที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าจะได้อะไรมาเนี่ย ต้องเก็บออม ต้องอดทน ต้องใจเย็นให้ได้ เข้มแข็งให้ได้ แม้ว่าจะมีความใจร้อน แต่ก็มีความแบบต้องข่ม ต้องอดทน ต้องอึดให้ได้นะคะ แบบนี้นั่นเอง แล้วก็เป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวของตัวเอง สามารถที่จะอยู่ได้กับตัวเองได้ตลอดเวลาเลยค่ะ เขาสามารถที่จะหาความสุขกับตัวเองได้ หาความสุขรอบข้างได้ เช่นอยู่กับสัตว์เลี้ยง อยู่กับธรรมชาตินะคะ ทะเลอะไรแบบนี้ หรือว่าอยู่กับสวนต้นไม้ของเขานะคะ เขาเรียกว่าอาจจะเป็น เจ้าของไร่นะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน หรือเป็นคนที่ทำงานที่อยู่ใน ระดับแบบว่า มีหน้ามีตาในสังคมแบบนี้ หรือว่าทำสวนทำไร่ปลูกผักปลูกไร่ หรือว่าเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเองทุกด้านค่ะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความผู้นำมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดื้อ นะคะ มีความดื้อ ดื้อเงียบๆ รับฟัง แต่บางทีก็ไม่ทำนะคะ คือเก็บไว้นะ แต่ไม่ทำนะ รับฟังนะ แล้วก็ มีความอีโก้นะคะ มีความอีโก้ในตัวเองนะคะ มีรสนิยมดีค่ะนะ รักแท้ที่มีดวงจิตวิญญาณศีลเสมอกันกับชาวราศีมังกรนะคะ Six of Wands ค่ะ แล้วก็ Three of Pentacles นั่นก็คือคนคนนี้นะคะ ทำอะไรดูยิ่งใหญ่ ทำอะไรต้องมี power มีพลังงาน เขาเรียกว่า ด้วยความที่ เหมือนการลงทุนนะคะการลงทุนคิดใหญ่ทำใหญ่นะคะคิดแล้ววางแผนแล้วทำก็ต้องลุยให้ได้และเป็นคนที่มี ผ่านอะไรมาอย่างมากมายในชีวิตค่ะการล้มลุกคลุกคลานนะคะความเจ็บความเสียใจหรือว่าการกว่าที่ประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันต้องผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะอุปสรรคต่างๆนานานะคะไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคเรื่องของผู้คนอุปสรรครอบข้างหรือว่าการล้มอะไรแบบนี้ค่ะและเขามีการวางแผนใหม่ๆอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเขาจะรอบคอบแล้วเขาจะมีการวางแผนสำรองในชีวิต ทุกเรื่องนะคะแผนสำรอง 1 2 3 การคิดการวิเคราะห์การคำนวณทำอะไรที่วิเคราะห์ละเอียดละเมียดละไมคิดเป็นแบบนู้นคิดเป็นแบบนี้สวิปเป็นแบบนี้สวิตเป็นแบบนู้นนะคะสวิปไปสวิปมาหาผลลัพธ์นะคะเพราะฉะนั้นการคิดการประมวลของเขานี่ทำให้เขาประสบความสำเร็จหรือว่า บางทีเขาก็ไม่เชื่ออะไรใครง่ายคือต้องลองต้องลุยนะคะต้องล้มถึงจะเจอแบบนี้เหมือนกันอาจจะเป็นด้วยความที่ดื้อแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะในเรื่องของการงานการแข่งขันธุรกิจแบบนี้เช่นกันนะคะอาจจะเป็นนักวิศวกรก็ได้นักออกแบบนักวางแผนนักพัฒนาหรือว่าระดับผู้นำหรือว่าการตลาดนะคะแบบนี้นะคะ เป็นคนที่มีพลังในตัวเองนะคะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์อะไรในตัวเองด้วยเช่นกันแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ดูคิดเยอะคิดมากมีความจริงจังนะคะมีความสง่างามเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์ด้วยตรงสเปคตรงหัวใจของคุณนะคะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะหรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าก็จะดู โตกว่าวัยของเขามีความรับผิดชอบนะคะเป็น คนที่ดูแลครอบครัวนะคะหรือว่าเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นนะคะเป็นเหมือนแม่ศรีเรือนเหมือนคนที่พร้อมที่จะเป็นแม่ของลูกแล้วอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเจอใครที่เขามีความเพียบพร้อมในทุกๆด้านทุกๆมุมและยิ่งคุณได้แต่งงานนะคะหรือว่าสร้างครอบครัวกับเขาโอ้โหส่งเสริมกันด้วยเพราะเขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดีค่ะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนเป็นสาวทำงาน working woman แล้วนะคะเป็นแม่ของลูกที่มีความสง่างาม แล้วก็ ดีมากๆเลยเขาเรียกว่าเป็นเกียรติซึ่งกันและกันนะคะส่งเสริมซึ่งกันและกันมากๆเลยแล้วเขาจะเคารพคุณเขาจะเคารพเขาจะให้เกียรติคุณเขาจะไม่ทำให้คุณร้องไห้และเจ็บปวดเสียใจกับอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ปฏิบัติกับคุณในสิ่งที่ถูกต้องนะคะสวยสง่างามมากๆจริงๆนะคะเขาหรือเธอคนนั้น ตรงหัวใจนะคะแล้วก็ตรงสเปคมากๆเขาอาจจะมีความวิตกกังวลนะคะความคิดเยอะทำไมต้องเป็น3ดาบเกิดขึ้นเพราะว่าด้านหลังเป็น The Lovers ค่ะ เรื่องราวระหว่างเขาคนนี้เคยผ่านอุปสรรคความรักความเสียใจมาอย่างมากมายในชีวิตค่ะไม่ว่าจะเป็นภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะด้วยวัยของเขาด้วยหัวหน้าครอบครัวหรือว่าความเป็นผู้นำในครอบครัวหรือว่าการอยากสร้างเนื้อสร้างตัวประสบความสำเร็จเป็นคนที่คิดมากนะคะแล้วก็คิดเยอะ มากๆเลยหรือว่าเป็นคนที่ทำงานหนักในชีวิตนะคะทำงานหนักทำโน่นทำนี่ทำหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็เป็นคนที่รักสวยรักงามนะคะเป็นผู้ชายก็รักสวยรักงามนะคะมีรสนิยมดีนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นคนที่มีความวิตกกังวลนะคะวิตกกังวลคิดเยอะคิดมากนะคะและเป็นคนที่เคยเจ็บปวดเสียใจในเรื่องราวของความรักมากมายค่ะอาจจะเป็นโดนทิ่มแทงเสียใจข้างหลังโดนหักหลังอะไรแบบนี้ไม่ได้สมหวังกับความรักความสัมพันธ์เลยหรือคุณอาจจะต้องมีใครเข้ามาเป็นตัวเลือก อยู่เสมอในชีวิตนะคะทำให้ สมมุติว่าคุณเลิกกับคนนี้แล้วอาจจะเจอเลยแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะทำให้บางทีบางครั้งความรักความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาอาจจะ ใช้เวลานานนะคะอาจจะเป็นปี2ปี3ปีนะคะแต่สมัยนี้มันจะต้อง2ปี3ปีขึ้นไปแล้วเพราะว่าเป็นยุคของโลกออนไลน์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคนกับเขาไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไป ถ้า เป็นความรักที่ส่งเสริมในเรื่องของจิตวิญญาณศีลเสมอกันจริงๆต้องเข้าใจเข้ามาฮีลใจของคุณค่ะเขาจะเข้ามาฮีลใจของคุณให้ ไม่มีความเจ็บไม่มีความเสียใจเพราะถ้าเขาทำเช่นนั้นเขาจะเจ็บปวดเสียใจแล้วก็ร้องไห้เพราะว่าเป็นรักแท้ The Lovers คนคนนี้อาจจะมีใครเข้ามาให้คุณเลือกตัดสินใจนะคะเพราะฉะนั้นในครั้งสุดท้ายในชีวิตของคุณ ถ้าคุณตัดสินใจแล้วคุณรู้สึกมีความสุข เหมือนได้กลับบ้านอบอุ่นเป็นครอบครัวแบบนี้แล้วก็ใช้วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คุณจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องกับเขาคนนี้ค่ะ และเขาคนนี้มาพร้อมกับความเซ็กซี่จริงๆคุณจะมีเคมีที่เข้ากันในเรื่องของร่างกายหรือว่า 18 จุดๆนะคะและความรักความสัมพันธ์จากที่คุณเคยเสียใจและเจ็บปวดมาจะถูกฮีลใจด้วยเขาคนนี้นั่นเองนะเขาเรียกว่าเป็นความรักที่เข้ามาฮีลใจของกันและกันเคยเจ็บเคยเสียใจเคยทิ่มแทงนะแต่เขาจะเข้ามาปลุกจิตวิญญาณของคุณให้ตื่นขึ้นจากความรักที่เป็นความรักที่มีแรงดึงดูดความรักที่มีความเสน่หายังไงความรักที่ดูแล take care เป็นยังไงและเขาจะฮีลใจของคุณนะคะใครที่เข้ามาแล้วไม่ฮีลใจไม่ทำให้คุณเจ็บและเสียใจมีอุปสรรคของความรักเกิดขึ้นในเรื่องของความรักสามเศร้าหรืออะไรก็ตามคุณจะต้องอดใจรออดทนถอยมาให้ได้แล้วก็เลือกคนใหม่ที่ดีกว่านะคะเพราะว่าคุณจะเจอใครที่เขามีดวงจิตวิญญาณที่ทำให้คุณสวิตช์เป็นพลังงานของการตื่นรู้และความเข้าใจของความรักรักแท้ค่ะชาวราศีมังกร เพราะว่าความรักที่มีดวงจิตวิญญาณของคุณและเขามีเรื่องของ Soul Connection DY นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ชี้นำทางและคนคนนี้มาด้วยแรงดึงดูดการอธิษฐานการขอไว้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคุณดึงดูดเข้ามานั่นเองค่ะ ขอพลังงานชาวราศีมังกรค่ะ I always นะคะ give you a good night kiss นะคะ เขารักคิดถึงและ รอคอยคุณเสมอ Good night kiss คุณเสมอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขามีจิตวิญญาณที่เท่าเทียมกันกับคุณแล้ว เขายังเป็นความรักที่หวานละมุนละไมเหมือน The Lovers สำหรับนี้ด้วยเช่นกัน เพราะคุณและเขามาพร้อมกับความเติบโตไปด้วยกันค่ะ การเติบโต การอยู่เคียงข้างเคียงคู่กัน ถึงแม้ตอนนี้คุณยังไม่เจอกับเขาก็ตาม เขาก็จะส่ง Good night kiss ให้คุณ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามีการรอคอยความรักความสัมพันธ์ที่ดี คุณอาจจะค้นหาเขาไม่เจอ แต่เมื่อคุณ ค้นหาเขาเจอแล้ว ไม่ว่าจากธรรมชาติจากทรายสัญญาณอะไรก็ตาม และเขาจะไม่ไปไหนจากคุณ I am standing right next to you เขาจะอยู่เคียงข้างคุณเป็นกำลังใจให้กับคุณอยู่ข้างๆคุณคอยจับมือคุณ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ เพราะฉะนั้นคุณมีดวงจิตวิญญาณที่ศีลเสมอกันเป็นรักแท้ที่รอคอยคุณอยู่ค่ะชาวราศีมังกร และไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วยที่คุณจะได้พบเจอกับเขา ด้วยธรรมชาติความรู้สึกพลังงานของคุณ คุณดึงดูดเขาเข้ามาอย่างเต็มๆในหัวใจ และ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณ อันดับแรกเลย ไม่ต้องกังวล ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเบาสบาย มีความสุข มีพลังงานดีๆค่ะ เชื่อมั่นในศีลธรรมและสิ่งที่ถูกต้องในความรักความสัมพันธ์ ถ้าใช่ก็จะใช่ จะไม่มีเรื่องบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องให้เจ็บปวดและเสียใจ มันจะต้องเป็นไปอย่างธรรมชาติรักแท้ที่มั่นคงรักเดียวใจเดียว อย่างที่บอกนะคะ ไม่หวือหวาแต่มั่นคงจริงๆค่ะ เพราะว่าคุณกำลังเจอ The Lovers ที่เข้ามาเป็นรักแท้ ปลุกคุณให้ตื่นกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณค้นหามาตลอดทั้งชีวิตนั่นเองค่ะ ชาวราศีมังกร ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้และคอนเทนต์นี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คอนเทนต์หน้า ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ